ร้านมือสองญี่ปุ่นระยอง โกดังเขียว ร้านของเราตั้งอยู่บริเวณขาเข้าตัวเมืองระยองฝั่งซ้ายมือเยื้องกับปั๊มปตทจิฟฟี่มีสินค้ามากมายให้เลือกสรรใครที่สนใจก็สามารถมาชมสินค้าที่ร้านของเราได้
ใจเย็นๆ เอาใหม่ ค่อยๆพูด โอเคปะ
โอเค
เออ
ครับผมก็ตามนั้นครับ เรา ร้านมือสองญี่ปุ่นระยองโกดังเขียว อยู่ซ้ายมือถนนขาเข้าเมืองระยองเยื้องกับปั๊มปตทจิฟฟี่พันร7มาทางจันทร์หรือตลาดผลไม้ตะพงก็สามารถตรงมาได้เลย สำหรับเส้น 36 ก็ต้องตรงไปก่อน แล้วก็ค่อยยูเทิร์นหลังจากผ่านปั๊มเชลไปแล้ว ถ้าถามว่าร้านของเรามีอะไร ไปดูกัน สำหรับโซนแรกที่เราจะนำเสนอ นั่นก็คือ โซนแคมปิ้ง ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงหรือกล่องเก็บความเย็น ถุงนอนของตกแต่ง ไม่ก็โต๊ะหรือเก้าอี้ เราก็จัดสรรไว้สำหรับคุณ อุปกรณ์ outdoor และ adventure อย่างกระดานโต้คลื่น สโนว์บอร์ด และจักรยาน ก็มีพร้อมให้ทุกคนได้เลือกกัน แต่เราก็ไม่ได้มีแค่นั้น เชิญรับชมต่อได้เลยครับ นี่คือบรรยากาศภายในร้านของเราที่เตรียมต้อนรับทุกท่านสำหรับเทศกาลคริสต์มาสครับ ใครที่มองหาของขวัญที่เอาไว้จับวันปีใหม่ หรือของขวัญเนื่องในวันคริสต์มาส ร้านเราตอบโจทย์แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ของตกแต่ง อุปกรณ์เครื่องครัว และเซรามิก เข้ามาอีกหน่อยก็จะเห็นของที่หลากหลายขึ้น ต่อจากนี้จะมีการ insert ภาพที่เยอะขึ้น เพราะร้านของเราของเยอะจริงๆครับ ของตรงนี้ก็จะได้แก่แว่น โคมไฟ นาฬิกา แก้วน้ำ โมเดล ฟิกเกอร์ อุปกรณ์ตกปลา และของแคมปิ้งเล็กๆครับ ของเล่นของจิปาถะ ต้นคริสต์มาสเราก็มี และนี่คือโซนยุโรป ใครต้องการของเก่าอยากสะสม โซนนี้ตอบโจทย์ครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นลำโพง เราก็เดินทางมาถึงล็อตกลางของร้านเราแล้วครับ ประกอบด้วยโซฟาของตกแต่งรองเท้าและลูกโลกอีกจำนวนหนึ่ง ถัดมาจากล็อตกลางก็จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆ ใครที่มองหาอยู่ มาโซนนี้ก่อนได้เลยครับ นี่คือภาพมุมสูงเพื่อโชว์ว่าของของเราเยอะแค่ไหนครับ ยังเหลืออีกหนึ่งโซน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ไปกันต่อ ก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นของเรา หันไปทางซ้าย ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอกับโกดังเสื้อผ้ามือสองญี่ปุ่นครับ เป็นโซนที่รวบรวมเสื้อผ้าไว้ ใครสนใจแนวไหนก็มาหาได้ที่นี่เลยครับ ไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่ก็ยังมีพวกเฟอร์นิเจอร์บางส่วน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ขนาดเล็ก หรือจะเป็นเตียง2ชั้น ของจำพวกกระเป๋า กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าสะพาย ก็รวมอยู่ในโกดังเสื้อผ้านี้เลยครับ ทางร้านเราก็มีโปรโมชั่น เมื่อซื้อครบ 500 บาท ลด 10% ซื้อครบ 2,000 บาท ลด 15% และ 5,000 บาท ลด 20% และเฟอร์นิเจอร์ลด 50% จากป้ายเหลือง ก็สุดท้ายนี้ ไม่ว่าอดีตจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันและเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปนะครับ นึกถึงสินค้ามือสองญี่ปุ่น นึกถึงเรา ร้านมือสองญี่ปุ่นระยอง โกดังเขียว